ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GDI Cyber เว็บไซต์แห่งการทำเงินบนอินเทอร์เน็ตสำหรับบทนี้นะครับ เราจะมาดูว่าปัจจุบันการทำเงินในอินเทอร์เน็ตนั้นมีรูปแบบอะไรบ้าง ผมก็ขอเริ่มต้นจากที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ระบบ ClickMail ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินหรือรู้จักกันมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับประเภทที่ว่าอ่านเมลได้ตังค์คลิกเมลได้ตังค์นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับผมขอฟันธงเลยนะครับว่าธุรกิจประเภทนี้เนี่ยหรือการทำเงินประเภทนี้ เว็บไซต์ที่จ่ายจริงเนี่ยมีน้อยมากๆเลยครับ หรือแม้กระทั่งเว็บที่มีการจ่ายจริงเองนะครับก็จะจ่ายน้อยมาก ในบางครั้งเนี่ยเราต้องอ่านเมลถึงพันกว่าฉบับนะครับเป็นพันๆหรือว่าต้องดูโฆษณาเป็นพันๆอันนะครับเพื่อให้ได้รายได้เพียงแค่ 3-4 บาทเท่านั้นเอง และมีข้อสังเกตจุดหนึ่งครับ ลองถามใจตัวเองครับว่าเป็นไปได้จริงแค่ไหนครับกับการที่เราอ่านเมลเพียงแค่หนึ่งฉบับ เราจะได้เงินถึง 4,000 กว่าบาท เป็นไปไม่ได้ครับ โอกาสเป็นจริงน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นการทำเงินในรูปแบบนี้เพื่อนๆลองคิดเอาเองนะครับว่ามันคุ้มค่าไหมกับการที่เราเสียเวลาไปทำมัน ในรูปแบบที่2นะครับคือธุรกิจออนไลน์ selling นะครับหรือ online auction การขายสินค้าออนไลน์หรือการประมูลสินค้าออนไลน์ เราจะเห็นว่าตัวอย่างเว็บไซต์ที่เป็นเว็บ portal นะครับซึ่งเป็นเว็บ online selling ที่รับความนิยมค่อนข้างมาก ก็คือเว็บไซต์ eBay นั่นเองสำหรับ eBay เนี่ยจะแตกต่างจาก e-commerce ครับ เพราะว่าในส่วนของ e-commerce เนี่ยเราเองต้องเป็นผู้ผลิตสินค้า แล้วก็นำไปสร้างเว็บไซต์ แล้วก็ไปขายสินค้าเก็บเงินเองทุกอย่างนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเองเนี่ยสามารถหาสินค้าได้ และนำขึ้นไปขายบน eBay ใน eBay เองเนี่ยก็จะมีสมาชิกที่รอซื้อสินค้าอยู่หลากหลายประเภทเป็นล้านๆคนเลยนะครับที่เป็นสมาชิก eBay ดังนั้นเราสามารถที่จะทำรายได้ทางนี้ได้เพียงแค่ถ้าเรามีสินค้าของเรา เรานำขึ้นไปขายบน eBay เมื่อมีลูกค้าซื้อสินค้า เราก็มีการจัดส่งสินค้า เรียกได้ว่าเป็นการทำธุรกิจประเภทหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบงานขายหรือไม่ชอบความยุ่งยากขั้นตอนซับซ้อนนะครับ ก็มีอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือ reseller reseller เนี่ยเราจำเป็นต้องมีการใช้เงินทุนก้อนหนึ่งนะครับเพื่อเข้าไปซื้อสินค้าจากบริษัทบริษัทหนึ่งมานะครับเพื่อติดต่อขอเป็น reseller แล้วเราก็นำสินค้าตัวนั้นเนี่ยมาขายต่อได้ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างในรูปนี้นะครับผมก็จะมีให้ดูคือ reseller ของ Dell นะครับ reseller ของ Acer นะครับหรือว่า reseller ของ AVG สมมุติว่าคุณมีเงินก้อนหนึ่งคุณต้องการจะขายโน้ตบุ๊ก Acer คุณก็ไปติดต่อขอเป็น reseller Acer แล้วก็ทำสัญญานะครับว่าคุณจะเหมามากี่เครื่องนะครับแล้วก็จ่ายเงินไป คุณก็ได้ของมาส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นคุณก็นำของไปขายปลีกแล้วคุณก็ได้กำไร แต่อย่างที่บอกครับว่า reseller เองเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องมีเงินทุนค่อนข้างสูง และถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีเงินทุนไม่สูง แล้วเราก็ไม่ชอบขั้นตอนที่ยุ่งยากล่ะ อีกอันนึงครับที่น่าสนใจ นั่นก็คือ Parking Domain Parking Domain นี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกว่าในสหรัฐอเมริกาทำกันเยอะมากนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าสมมติคุณเป็นเจ้าของเว็บไซต์เว็บหนึ่ง และมีผู้ติดตามเว็บไซต์คุณเนี่ยเป็นหลักร้อยหรือหลักพันนะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณเกิดไม่อยากทำเว็บไซต์นั้นต่อ คุณสามารถนำเว็บไซต์นั้นไปทำ parking ได้ครับ parking คือสามารถที่จะนำเว็บไซต์นั้นเนี่ยไปฝากไว้นะครับกับเว็บไซต์ที่เขารับในการจับ parking แล้วเว็บไซต์ที่เราไปฝากไว้เนี่ยเขาจะนำโฆษณาขึ้นมาโชว์ในหน้าเว็บนั้นแทนเว็บเก่าของเรา เมื่อแฟนๆเว็บของเราเนี่ยได้มีการเข้าไปที่เว็บที่เรา parking ไว้ เขาจะเห็นโฆษณาครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านเว็บที่รับฝาก parking ก็จะมีการคิดส่วนแบ่งให้กับเราด้วยในเรื่องของการโฆษณา หรือแม้กระทั่งว่าบางคนเนี่ยสามารถจดโดเมนได้ชื่อสวยๆมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นการเก็งกำไรจากการขายโดเมน แต่ว่าเรายังไม่มีคนซื้อโดเมนใช่ไหมครับ แล้วก็นำโดเมนไป parking ไว้ก่อนได้ แล้วเวลามีคนเข้ามาดูโดเมนนั้นๆเนี่ยที่เขาต้องการจะซื้อโดเมนนั้น เราก็สามารถที่จะขายโดเมน หรือว่าเราก็ยังได้รับรายได้จากการโฆษณาจาก parking นั้นด้วย แต่ผมขอบอกว่าถ้าคุณไม่มีความคิดที่จะจดโดเมนเอาไว้เพื่อขายนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถสร้างเว็บไซต์ได้แล้ว แล้วคุณจะนำเว็บไซต์ที่มีคนดูเป็นร้อยๆเนี่ยไป parking เพื่อทำรายได้จากส่วนนี้ผมว่าอย่าดีกว่าครับ เพราะว่ามีการทำเงินรูปแบบอื่นๆนะครับที่สามารถทำรายได้ได้มากกว่า parking หลายเท่านัก และผมจะแนะนำให้คุณรู้จักในโอกาสถัดไปนะครับ ถัดมาครับก็คือ file sharing file sharing เนี่ยหลายๆคนคงคุ้นเคยนะครับกับเรื่องของการที่ว่ามีการฝากไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลด ปกติเวลาที่เราต้องการจะดาวน์โหลดไฟล์ไฟล์หนึ่งจากอินเทอร์เน็ตนะครับเขาต้องมีแหล่งที่เขาฝากไฟล์อยู่แล้ว ถ้าเขาไม่มี host เป็นของตัวเอง เขาอาจจะต้องนำไฟล์ไฟล์นั้นเนี่ยไปฝากไว้กับเว็บที่รับฝากไฟล์ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องการจะดาวน์โหลดรูปภาพที่เขามีการแจกฟรีนะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าของรูปภาพนั้นก็มีการนำรูปภาพไปวางบนเว็บไซต์ที่เป็น file sharing provider นะครับผู้ให้บริการทางด้านรับฝากไฟล์ เมื่อคุณมีการเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ไฟล์นั้นออกมา เจ้าของรูปภาพนั้นก็ได้รายได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเองเนี่ยมีไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ มีของอย่างหนึ่งที่อยากจะปล่อยให้คนอื่นดาวน์โหลด ปกติแล้วคุณอาจจะส่งทาง MSN นะครับ ส่งทาง Hotmail ส่งทางอีเมลต่างๆ ซึ่งคุณไม่ได้ต่าง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณสามารถนำไฟล์ไฟล์นั้นเนี่ยขึ้นมาฝากไว้บน file sharing แล้วคุณก็ส่งลิงก์ไปให้คนคนอื่นดาวน์โหลด คุณจะรับรายได้ด้วยเช่นกัน แต่อย่างที่บอกครับ file sharing ก็เป็นเพียงแค่รายได้เล็กๆ น้อยๆครับ เรามาดูอันนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ online advertising นะครับ การโฆษณาออนไลน์อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าคุณมีเว็บเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะมีคนดูกี่คนก็ตาม คุณสามารถที่จะนำโฆษณาเนี่ยไปติดบนเว็บของคุณได้ และส่วนแบ่งจากโฆษณาตรงนั้นผมขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าในต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ย ก็มีคนทำธุรกิจประเภทนี้ online advertising เนี่ย มีรายได้เดือนเดือนหนึ่งเป็นแสนก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูตัวอย่างภายหลังนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของเว็บเอง ผมขอแนะนำการทำเงินรูปแบบนี้ครับ คือ Affiliate นะครับ โมเดล Affiliate เนี่ยง่ายมากๆครับ เมื่อคุณมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ คุณก็ติดต่อกับทางด้านผู้ให้บริการสินค้าหรือบริการต่างๆ ที่คุณต้องการจะทำ Affiliate ด้วยนะครับ คุณก็ติดต่อเขา เขาจะส่งลิงก์ขึ้นมาให้กับคุณนะครับ คุณก็นำลิงก์นั้นเนี่ยมาโปรโมทบนเว็บไซต์ของคุณ เมื่อมีคนเข้ามาดูเว็บของคุณครับ ขอให้แยกให้ออกนะครับ ระหว่าง online advertising กับ affiliate นะครับ ยกตัวอย่างง่ายครับ เมื่อมีคนเข้ามาดูเว็บของคุณนะครับ ถ้าเป็นการทำโฆษณาออนไลน์เนี่ย เมื่อเขาเห็นโฆษณาเขาสนใจเขาเกิดมีการคลิกคุณได้รายได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น affiliate นะครับ เมื่อเขาเห็นโฆษณานะครับ อย่างที่บอกครับ คุณไปนำลิงก์มาจากเว็บไซต์ที่คุณต้องการจะขายสินค้านะครับ เมื่อเขาเห็นโฆษณาปุ๊บเขามีการคลิกโฆษณาไป และถ้าเขามีการซื้อสินค้านะครับ คุณจะได้ส่วนแบ่งจาก บริษัทนั้นด้วย แน่นอนครับ รายได้ที่คุณจะได้เนี่ยมันต้องได้มากกว่าการทำโฆษณาออนไลน์อยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะว่าโฆษณาออนไลน์เนี่ย คนที่เข้ามาดูแค่คลิกเราก็ได้รายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนแบ่งมันจะน้อยมากๆนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เว็บไซต์ที่เป็นเจ้าแห่ง Affiliate ณ ปัจจุบันนะครับ ในปี 2010-2011 นี้เนี่ย ทุกคนคงจะต้องรู้จักเว็บไซต์ Amazon นะครับ จริงๆแล้ว Affiliate ในโลกนี้มีเยอะมากมากมายเลยนะครับ อย่าง Lavasoft เองเนี่ยก็เปิดเป็น Affiliate เหมือนกันนะฮะ เรามาลองดูตรงนี้กันสักนิดนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้แล้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยโลกได้เปลี่ยนไปแล้วนะ ตามสถิตินะครับ ตั้งแต่ช่วงหลังจากปี 2000 เป็นต้นมานะครับ ยอดของการโฆษณาในหนังสือพิมพ์หรือแมกกาซีนเนี่ยลดลงเยอะมากนะครับ ผู้ประกอบการเน้นที่จะโฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมายครับ เน้นโฆษณาที่จะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี โดยการที่ย้ายแหล่งเงินทุนมาเลือกวิธีการโฆษณาผ่านออนไลน์มากกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ผมขอถามหน่อยครับว่าในที่นี้ครับมีใครบ้างเคยเห็นโฆษณาขายเราเตอร์หรือขาย Wi-Fi ตัวกระจายสัญญาณทางโทรทัศน์บ้าง คงน้อยมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าโฆษณาทางโทรทัศน์เนี่ยเสียเงินนาทีหนึ่งเป็นแสนนะครับ และถ้าเกิดสมมติผมเอาเราเตอร์หรือ Wi-Fi เนี่ยไปโฆษณาทางโทรทัศน์ คุณลองคิดดูครับว่าคน 60 ล้านคนหรือคนเป็นพันๆล้านคนเนี่ยทั่วประเทศและทั่วโลกได้มีการเห็นโฆษณาตัวนี้ จะมีกี่คนครับที่ซื้อ มันคุ้มไหมครับ สมมุติว่าคุณโฆษณาไปนะครับ และจังหวัดที่ไกลมากๆนะครับ ที่เขาไม่มี Wi-Fi ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ เขาจะอยากได้ของสิ่งนี้ไปใช้หรือเปล่า สู้ทางด้านบริษัทเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบการโฆษณามาโฆษณาทางเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาแล้วก็มีรูปภาพเนี่ยเกี่ยวกับทางด้านเราเตอร์และ Wi-Fi อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆตามผมทัน เพื่อนๆจะเข้าใจครับว่าโมเดลธุรกิจนี้ง่ายมาก เริ่มต้นเมื่อเราสมัครทำธุรกิจกับ GDI เราได้โดเมนแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปสร้างบล็อกเขียนคอนเทนต์ แล้วเราก็นำโฆษณามาใส่ในเว็บนั้นๆ เมื่อมีคนเข้ามาดูเขาเห็นโฆษณาเรา เขามีการคลิกโฆษณาเราก็ได้ตังค์ มันง่ายแค่นี้เองครับ ถ้าเพื่อนๆลองดูสถิติดูนะครับ ตั้งแต่ช่วงปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ย จะเห็นว่าจากกราฟนะครับ งบในการโฆษณาทางหนังสือพิมพ์แล้วก็แมกกาซีนเนี่ยลดลงฮวบเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าเป็นโอกาสอันดีครับ ในเมื่อบริษัทต่างๆกำลังจะทุ่มเม็ดเงินเข้ามาโฆษณาออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต และเรามีโอกาสขึ้นไปรับส่วนแบ่งการโฆษณาทางอินเทอร์เน็ตตรงนั้นด้วย ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ เรามาดูตรงนี้ครับ นี่เป็นตัวอย่างของรายได้สำหรับคนที่ทำรายได้ในการโฆษณาออนไลน์นะครับ อันนี้เป็น account ของเพื่อนผมเองนะครับ เขาสามารถทำรายได้ได้วันหนึ่งนะครับ ประมาณ 3,000 กว่าบาทเลยนะฮะ เพราะว่านี่เป็นดอลลาร์เห็นไหมครับ 127 ดอลลาร์นะครับ วันละ 3,000 กว่าบาท น่าสนใจใช่ไหมครับ และเดือนเดือนหนึ่งล่ะจะเท่าไหร่ เห็น Total Earn ไหมครับ โชว์ไว้นะครับ 4,000 กว่าเหรียญนะ ผมคิดว่าเพื่อนผมคงนี้เนี่ยคงได้รายได้ไปเป็นแสนแสนกว่าแล้วนะครับ จากการทำรายได้ในรูปแบบของโฆษณาออนไลน์ เรามาดูตรงนี้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า Affiliate ย่อมสร้างเงินได้มากกว่าการทำโฆษณาออนไลน์อยู่แล้วนะครับ การทำธุรกิจในรูปแบบ Affiliate เนี่ย คุณจะมีความยืดหยุ่นสูงครับ คุณสามารถที่จะกำหนดอัตรารายได้ที่คุณจะได้ได้นะครับ ยิ่งคุณทำมากแค่ไหนคุณจะยิ่งมีรายได้มากเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็น Account ของเพื่อนผมอีกเช่นเคยนะครับ เรามาลองดูสถิติกันนะครับ ในวันที่ 9 กันยาวันเดียวนะครับ เขาสามารถทำรายได้ได้ถึง 917 เหรียญ ที่เป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท ลองคิดดูนะครับ บุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถทำรายได้ 30,000 กว่าบาทต่อวันได้ น่าสนใจเลยใช่ไหมครับ และที่สำคัญครับ อัตราการเติบโตของการทำธุรกิจในรูปแบบ Affiliate เนี่ยมีการเพิ่มสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ มีการประมาณการว่าในปี 2011 ถึงปี 2020 ในช่วง 10 ปีนี้นะครับ การทำรายได้ในรูปแบบ Affiliate จะกลายเป็นแหล่งการทำเงินมหาศาลให้กับคนทั่วโลก ดังนั้นครับ เว็บไซต์ GDI Cyber เราเป็นผู้นำในการทำรายได้บนอินเทอร์เน็ต เราได้มีการรวบรวมวิธีการทำเงินนะครับ ทั้งรูปแบบของ Online Advertising แล้วก็ Affiliate เพื่อให้ทุกๆ คนสามารถทำรายได้ได้มหาศาล อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ธุรกิจการทำโฆษณาออนไลน์ และ Affiliate กำลังมาแรง ที่สำคัญครับ คุณยังได้รับโอกาสได้รับลิขสิทธิ์จากการใช้โดเมนนะครับเพื่อทำธุรกิจจากคนนับล้านทั่วโลก อย่างที่บอกครับว่าธุรกิจโฆษณาและก็ธุรกิจ Affiliate เนี่ยเป็นธุรกิจที่หลายคนกำลังจับตามอง และยิ่งมีคนก้าวสู่ธุรกิจตรงนี้มากขึ้นเท่าไหร่ แทนที่คุณจะมีคู่แข่งมากขึ้น GDI Cyber สามารถทำให้คุณได้รับส่วนแบ่งจากคู่แข่งของคุณได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับ ทุกวันนี้มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ต 1,966 ล้านคนทั่วโลกนะครับ ถ้าคุณสามารถทำรายได้ได้จากคนเหล่านั้นทุกๆ คนล่ะ คุณจะมีรายได้มากแค่ไหน ลองจินตนาการดูนะครับ ดังนั้นสำหรับ GDI Cyber เองเนี่ยเราก็มีรูปแบบการทำเงิน 2 รูปแบบใหญ่ๆครับ แบบแรกครับคือการทำเงินแบบคนเดียว โดยการที่คุณเริ่มต้นทำรูปแบบโฆษณาออนไลน์นะครับ หรือว่าคุณจะทำ Affiliate ได้ หรือแบบที่ 2 ครับ คุณจะทำเงินเป็นทีมครับ คุณสามารถที่จะได้รับรายได้ส่วนแบ่งมหาศาลตรงนี้ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันนะครับ การทำรายได้การทำเงินแบบอัตโนมัติ เป็นที่ที่น่าสนใจอย่างมาก คุณลองคิดดูครับว่าเพียงแค่คุณมีเว็บไซต์เพียงแค่เว็บเดียวเนี่ย คุณสามารถทำเงินได้จากที่ไหนได้บ้างครับ AdSense Bidvertiser Kontera นะครับ Infolink Affiliate เยอะแยะมากมาย และอย่าลืมนะครับ รายได้แบบอัตโนมัติในรูปแบบนี้เป็นการทำงานแบบคนเดียวครับ ยังไม่รวมรายได้ส่วนแบ่งจากลิขสิทธิ์ที่ทาง GDI เนี่ยได้มีการมอบให้กับคุณในฐานะที่คุณเป็นผู้ทำธุรกิจตัวนี้ด้วย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการทำรายได้แบบอัตโนมัติทำรายได้ผ่านอินเทอร์เน็ต อย่ารอช้าครับ ลงทะเบียนวันนี้ครับ คุณจะได้รับฟรี 7 Top Secret Bonus Course